สาธาธุชนวทตบริษัททั้งหลายวันนี้วันที่15มกราคม2534เป็นวันที่สาปชาชาติชี้ขาดให้สัมพันธมิตรสามารถใช้อาวุธขับไล่รักได้แต่ถ้ว่าเวลาที่พูดนี้เป็นเวลาประมาณ10-20นาฬิกา เขายังไม่ทราบว่าเขาจะรบกันหรือไม่รบเร่องบหรือไม่รบบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นเรื่องของกฎของกรรมแต่ว่าตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอนน์ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะมีการรบรางข้างฟันซึ่งกันและกันฝนเหล็กเจะตกจากอากาศไฟจะลุกจากอากาศคำว่าฝนเหล็กก็หมายถึว่าลูกระเบิด ไฟจะลุกจากอากาศกมายึ่งฝระเบิดเพลิงจะล้มตายไปฝ่ายละมากๆแต่ว่าอนัน,นทะด,ดูการานนท์ก่อนกึงพุทธการสิบห้าปีที่ที่วยวกระไลแรงนักยังไม่ยังไม่ไมล่แรงเท่าหลังกึงพุทธการหลังกึงพุทธการยักษ์นอกอพุทธศาสนาจะรบราข้าวฟันซึ่งกันยักษ์หินนี่ถศาสตร์จะลุกขึ้นอารวาส ธรรมะชีพรานจะร่มตายจะตายไป็ฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกลากันแต่ว่าประเทศที่นับถือผู้ที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ไรแรงนักกรงความมานี่เป็นเรื่องของโลกแต่เรื่องที่จะคุยกันต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวในคัดเสรที่แล้วมาในตอนทสอนเสียบานี้ตอนนี้ก็เป็นตอนที่เจ็ด มืตอนที่หกพูดกันถึงตอนที่ห้ากับตอนที่หกพูดกันถึงว่าตายไปเข้าโรงพยาบาลแล้วทําท่าอย่าตายแล้วไปนิพพานแล้วก็เป็นการข้ามไปขอย้อนถอยหลังอีกนิดหนึ่งเข้าโรงพยาบาลเมื่อพอศสองพันห้าร้อยทุ 1, ทนปีนั้นมีการอะไรเข้าแห่แหทางชนมากอ่ะ ในความเขาจะแห่ไปจะอยู่หัวทางทางน้ํามีการเหยเรือไปตอนนั้นพอดีในเมื่อเข้าถึงโรงพยาบาลแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตามธรรมดากงคนป่วยย่อมมีกําลังใจไม่แน่นอนนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่ากลัวก็คือผีคำว่าผีนี่เราทราบไม่ได้ เพราะผีนี่มีทั้งสองประเภทคือผีดีกับผีไม่ดีความจริงผีถ้าดีจะเป็นผีประเภทที่เขาใช้มาทําลายล่างก็ได้ก็มีความหวัดหวันหวั่นใจนิดหนึ่งคิดว่าเราไม่สบายผีอาจจะกลวนก็ได้เพราะว่าเคยถูกมาแล้วตอนนั้นจึงนึกถึงว่าเวลานี้สถานที่นี้เป็นที่ของพระเจ้าตากสินมหาราช เพราะว่ากรมแพทย์หานเรืออยู่ก็อยู่กับกรมหารเรือใกล้ที่พระเจ้าใกล้พระราชวังพระเจ้าตักสินจึงนึกถึงพระเจ้าตักสินมหาราชขอให้ท่านมาคุ้มครองคุณนาโปรดป้องกันด้วยว่า,าจตมาเองขออาศัยบุญบาร,รมีของท่านพระาัยู่ที่ของท่านถ้าผีร้ายจะเข้ามาทำร้ายก็ขอป้องกันด้วย ตอนนี้อดีถฐานคือว่าตอนบูชาพระเสร็จ <c oughs> หลังจากนั้นก็น,นอนถึงเวลาประมาณทักประมาณทักสองทุ่มเสร็จ,เ,รจเห็นเขาเงียบกันหมดพยาบาลมีหน้าที่เอายามาให้แล้วก็กลับเขาก็อบอกว่าถึงเวลาพักได้แล้วครับเขาใหม่ๆแล้วถ้ามีอะไรก็กดเกรงไปอยู่ห้องไปอยู่ห้องพิเศษตึกที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ปรากฏว่ามากีก็ใส่กรอนขาโทษนะก็ใส่กรอนเมื่อใส่กรอนแล้วก็เปิดไฟไอ้ไฟนะั้นไฟร้อย,ร,อยร้อยแรงเทียนยังสว่างจ้ายอยู่แล้วก็ทางด้านหน้าต่างก็เข้าไม่ได้ก็เป็น,น,นว่าเข้าม้งนอน เวลานั้นม้งลวดยังไม่มีพอเข้าม้งนอนยังไม่ได้ดับไฟวัดสถานที่ใหม่ไม่กล้าดับไฟทั้งนี้เพราะอะไรพระหวัดระแวงผีเพราะตามโรงพยาบาลย่อมมีผีอยู่เสมอผีจะมีไม่ว่าที่ไหนคิดว่าถ้าสว่างใจสบายเข้าไฟร้อยเรงเทียนมาให้ก็เปิดจ้าอยู่พอนอนที่สะถึงหมอน จับอนาปานสติเรต้องกำหนดรู้ลมให้ใจออเขาออกภาวนาพุทโธตามให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธเพียงคู่เดียวเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาทางประตูจะอย่าลืมว่าประตูน้นใสกรอนเข้ามานุ่งกางเกงขาสั้น เป็นคนผิวขาวล่างเนื้อเต็มจะว่าท่วมก็ไม่เชิงท่วมเป็นคนเนื้อเต็มใส่เสื้อสีขาวสีสั้นหน้ามีกระเดียดไปทางเจ๊กนิติท่าทางคล่องแคล่วว่องไวมากเดินเข้ามาถึงก็มายืงอยู่ข้างเตียงอาตมาก็มองมอมองดูแล้วก็จำไม่ได้ว่าเป็นใครท่านผู้นั้นก็ยิ้ม ท่านก็ยืนเฉยแล้วท่านก็ยิ้มท่านมองท่านก็ยิ้มอาตมามองก็อาตมาก็มายิ้มเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าใครกันแน่คือติดสงสัยถามจึงถามว่าท่านคือใครท่านบนนั้นก็บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงไข่ท่านบอกให้ไข่มาคุ้มครองเรื่องผีของท่านก็บอกก็ะทำบาอาตมาพูดถึงพระเจ้าตากสินมหาราช ก็เลยบอกว่าในเมื่อท่านนึกถึงพระเจ้าต่างสินผมนี่ก็คือพระเจ้าต่างสินยังมาก็ถามว่านีพระเจ้าต่างสินจริงๆหรือยังไงท่านสามารถสงสัยตอนไหนก็บอกกับทางวัดพระเจ้าต่างสินจริงๆทําทไมแต่งตัวเป็นกุ้ยข้าถนนแบบนี้ล่ะนุ่งกางเกงขาสั้นถ้าใส่เสื้อแขนสั้น ท่านก็นเลยถามว่าพระราชาจําเป็นต้องทรงเครื่องพระราชาตลอดวันอย่างนั้นใช่ไหมไม่มีพระราชาองค์ไหนจะแต่งเครื่องพระราชาทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเวลานี้มันเป็นเวลาไปรเวกก็บอกกับท่านบอกว่าความจริงถ้ามาในนิมิตแบบนี้ควรจะมาในรูปของพระราชาทรงเครื่องพระราชาครบถ้วนเพราะว่าไม่มีความจําเป็นในการหนักรือาการลงรัง ถ้ามาได้ก็แสดงว่าพระเจ้าต่าสินไม่ได้ตกนรกท่านบอกว่าใช่ผมไม่ตกนรกถามว่าทำไมจึงไม่ตกนรกเลยบอกว่าผมตายในขณะที่ผมโบชก็ถามว่าเขาบอกถามว่าเขาว่าพระรัชการที่หนึ่งสั่งประหารชีวิตใช่ไหมท่านก็ยิ้มแต่ว่ารู้มาจากใครแล้วก็ทำไมถึงไม่จำ ถามว่าจำอะไรบอกจำเรื่องเก่าที่นึกถึงเรื่องเก่าๆให้ดีสิจำได้ไหมว่าสั่งใครใครสั่งให้ข้าพระเจ้าตักสินแล้วใครรับพระเจ้าตักสินแล้วขับไปส่งพระเจ้าตักสินที่นครศรีธรรมราชให้ไปอยู่ในถ้ำเวลานั้นพระเจ้าตักสินบทเป็นพระพอท่านพูดเท่านี้ก็งงหมดบอกไม่รู้อ่ะ เวลานู้ไม่ลิ้เวลาน้รู้ไม่ได้เพราะเวลานั้นเป็นรูกกระเพาะท้องมันอืดท่านก็ไม่ท่าก็ไม่เคยคิดในเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าเอานี้ก็แล้วกันถ้าว่าท่านสงสัยว่าผมไม่ใช่พระเจ้าตากสินท่านต้องการให้แต่งตัวกษัตริย์ผมก็จะแต่งตัวกษัตริย์ให้ทนเห็นแล้วก็ท่านก็นเลยแต่งตัวเป็นกษัตริย์ทรงเครื่องกษัตริย์พรมม้อมมงกุฎบรรดาท่านพุทธบริชชา ท่านมีความงามสง,ง่ามมากพระเจ้าตัดสินมหาราชท่านมาในเวลานั้นเป็นเวลาหน้านยังหนุ่มๆอยู่รู้สึกว่าเป็นคนค่อนข้างสวยลักษณะพเพียบพร้อมทุกอย่างาร่างกาบริบูรณ์ดีมากมีการคล่องแคล่วและท่านก็นคุยต่อไปท่านบอกว่าเรื่องผีไม่ต้องกังวลนะครับไดไในเขตนี้ผมขอยืนยันว่าผมจะคุ้มครองท่าน ไม่ยอมให้ผีและสัตร์ใดๆมาทำอะไรกับท่านได้เลยก็าถามท่านว่าเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหนท่านก็ตอบว่าเวลานี้ผมเยืนอยู่คุยกับท่านไอเราก็โง่ถามว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนท่านตอบว่าท่านจะเรียนกรรมฐา,านแล้วใช่ไหมก็บอกว่าใช่ลองดูที่ว่าผมอยู่ที่ไหน นี่ผีก็คนทะเลาะก,กันพอพูดเท่านี้บรรดาท่านพุทธริษัทเวลานี้หมาหอนอีกแล้วยินเสียงหมาเข้าไมโคระโผลนั่เปล่าก็าไม่ทราบหอหอนก็นใหญ่ก็เลยบอกก็เลยกําลังใช้กําลังใจนิดหน่อยก็เลยบอกว่าตามภาพที่ปรากฏกับใจว่าพระเจ้าต่างสินตายจากความเป็นพระเวลานั้นพระเจ้าตัดสินปรารถนาพุทธภูมิ เวลานี้ในปัจจุบันเกิดฉันดูสิใช่ไหมถ้าบอกอย่างนี้มันก็ดีพูดถูกพูดตรงอย่างนี้ก็ดีแต่ควรจะรู้ต่อไปที่ว่าพระเจ้าตากสินไม่ตายแล้วใครทําให้พระเจ้าตากสินไม่ตายก็บอกไม่รู้ท่านก็เลยบอกว่าท่านเล่าเร่อความเป็นมาบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านเล่าความเป็นมาว่าพระเจ้าต่างสินจริงๆท่านไม่ได้ตายแผนทุกอย่างเป็นแผนของท่านทั้งหมดรอนึงเป็นผู้รับแผนด้วยความจําเป็นและจําใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอนึงกับพระเจ้าต่างสินนั้นฆ่ากันไม่ได้แน่เพราะพระเจ้าต่างสินเป็นเจ้าพระเจ้าอยู่หัวเป็นเจ้านายของรอนึงในการนี้สองก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กในการนี้สามอยู่วัดกันมาด้วยกัน รป,ราารรประการที่สี่ต่อมาเบื้องหลังรับราชการทํางานรบรวมกันมาประการที่ห้าพระเจ้าต่าสินเป็นลูกเขยของร,ราชการที่หนึวว่งเพรลูกสาวของราชการที่หนึ่งคนหนึ่งไปเป็นจายา,ยาของพระเจ้าต่าสินถ้าท่านรู้อย่างนี้ก็อย่าคิดว่าฆ่ากันไม่ลงแล้วแผนจริงๆที่ไม่ฆ่ากันพระเจ้า,จาต่าสินต้องออกก็เพราะว่าเป็นหนี้ เจ้าสัวเมืองจีนเขาเขาจะเข้ามาก็เรียกว่าเขาจะเข้ามาทวงโทษนี่ไอ้เงินต้นแท่งก็ไม่พอดอกเบีย้ยสำรี่จําระก็ไม่พอเขาจะเอาทั้งต้นทั้งดอกเบีย้ยแล้วกูก้กันใหม่ก็มีความจำเป็นจำใจต้องต้องสลรราชสมบัติวางแผนให้รัชก,การที่หนึ่งกับพระราชวังบวร เวลานั้นเมืองขมรแข็งเมืองพอดีไปตีเมืองขมรให้นําลูกชายจังสององค์ไปด้วยเพราะถ้าตีเมืองขมรได้ลูกชายของฉันเธอไม่ต้องออกมาให้ครองเมืองขมรแล้วเธอกลับเข้ามายึดพระนครท่านกบวและแกล้งทําเป็นคนสติพันเฟือนแต่ถ้าว่าพญาฉันให้ไปทวงหนี้ทวงสวย ที่อยุธยากาคบคิดก,กับบรรดาเจ้าทหารในอยุธยากลับมาจับพระเจ้าตากสินยาสันนิโง่มากในที่สุดพระยาภายัยซึ่เป็นหลันราชการที่หนึ่งอยู่นครรสีมาขายกทัพมาจับพระยาพระยาสันบรีฆาแล้วก็ปล่อยพระเจ้าตากสินให้อยู่ตาสมสบายในเมื่อราชการที่หนึ่งเข้ามาทราบว่าทางเมืองกรุงเทพวุ่นวายก็ไม่ได้ตีเขมร เมื่อกลับเข้ามาแล้วก็มีขปก็พักทับอยู่ที่ทางบางกปิยังไม่เข้ากรุงเพราะยังไม่ทราบว่าในกรุงเป็นงไงกันแน่ในที่สุดก็มีคนไปเชิญให้เป็นพระเจ้าอยู่หัวมาถึงที่วัดสเกตที่เรียกวัดสแกก็สะผมนั่นจึงเรียกว่าวัดสเกตหลังจากหลังจากนั้นก็เข้าพระนครลีลาในตอนนั้นก็เป็นของไม่ยาก ก็มีการประกาศว่าต้องเป็นปราบดาพิเศษคือฆ่าพระราชาองค์ต้นต้องก่อนถ้ขึ้นราชาพิเศษใหม่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไปทั้งเสือันตเสือสันตติตวงที่ต้องชำระหนี้เขาไอ้น,นี่เป็นเรื่องโกงหนี้กันเมื่อสั่งฆ่าก็เอานักโทษทีต่ต้องประหารชีวิตนั่นแหละใส่ถุง การฆ่าพระเจ้าอยู่หัวนี่ไม่ใช่ฟันคอทิ้งเขาใส่กระสอบทุบด้วยท่อนจันแล้วใครจะรู้ว่าไอ้คนที่อยู่ในสอบจะมาเป็นใครท่านในที่สุดก็พาช่วยคณะก็พาพระเจ้าตากสินท่านต้องการไปอยู่นครศรีธรรมราชก็ไปอยู่ในถ้ำที่นครศรีธรรมราชเวลานี้ยังมีปรากฏอยู่ใครไปก็ได้ชาวบ้านก็รู้เขาจะพานาไปแล้วลูกชายพระเจ้าตากสินขององคโต ค่อยเป็นเจ้าเมืองนะครศรีธรรมราชองค์รลงมาก็เป็นพ่อค้าสำเภาท่านเล่าให้ฟังตอนนี้แล้วก็ท่านก็คุยเรื่อยไปคุยกันตั้งแต่เวลาทุ่มเสร็จไปถึงตีห้าครึ่งท่านก็บอกว่าเวลานี้มันใกล้สว่างแล้วครับผมจะต้องลากลับถ้าถามว่าผีทะาว่าไง ท่าบอกผีไม่ต้องกลัวทั้งกลางวันและกลางคืนต่อไปไม่จําเป็นต้องเห็นผมอีกผมป้องกันแน่นอนเมื่อท่านอยากกลับก็เลยบอกว่าจะเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนมาที่นี่ไม่มีสตางค์ใช้เลยมีสตางค์ติดกระเป๋ามาแค่ยี่สิบาทไอ้เงินยี่สิบาทนี่ติดกระเป๋าเป็นประจำเงินที่มีอยู่ประจําตัวมีเท่าเนี้ยคือมียี่สิบาทก็เพราะว่าคิดว่าจะเดินทางไปไหนจะได้ไปได้นอกนั้นสร้างวัดหมด สร้างวัดบ้างเลี้ยงพระหมดบ้างบางคนเลี้ยงพระบ้างหมดไปท่านถามว่าจะเอาอะไรก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้คนเขาเล่นยนหวยสามตัวกันมีหวยไหมสามตัวบนก็ได้สองตัวล่างก็ได้ท่านก็บอกว่าสมัยเราใช้ศัพท์ว่าสมัยเราสมัยเราเราไม,ไม่เคยมีหวยประเภทนี้ ถามท่านว่าทาไมถึงใช่สรรพสมัยเราคําว่าเราเนี่มไยมก็เคยเกิดร่วมกันท่านก็บอกว่าใช่สมัยนั้นท่านกับผมก็เกิดในสมัยเดียวกันแต่ถ้าว่าท่านพุทธบริษัทอย่าเล่าเรื่องรายละเอียดนะอาจจะเกิดในเวลานั้นอาจจะเกิดเป็นลูกชาวทุ่งชาวนาชาวป่าชาวโดงก็ได้ชาวอะไรก็ได้ชาวไดไดทั้งหมด แต่ไปเกิดสมัยเดียวกันแต่ว่าสมัยนั้นไอ้หวยสามต,สตัวสองตัวประเภทนี้ไม่มีมีแต่หวยก็อขอท่านบอกว่ามันมีแต่หวยก่อขอนี่ไอ้หวยประเภทนี้ไม่มีผมก็เลยไม่รู้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมบังเอิญมีสตังติดกระเป๋ามายี่สิบห้าสตังท่านก็ฟักสตังโยนลงไปใต้เตียงเห็นเลขยี่สิบห้าชัดแ้่ท่านก็ลากลับ พอตอนเชา้าหลานชายคือจ่าเอกสุนทรสังสุวรรณเวลานั้นเวลานี้เป็นเรือเอกก็พันจ่าเอกกุลาบนักนางตะกุลไม่ออกก็มาหาโดยพระอย่างยิ่งจ่าเอกสุนทรเธอรู้อยู่ว่าาตมาคเคยเจอกรรมฐานรู้เลขหวยแต่เวลาดันเลิกเรื่องเรื่องหวยแล้วมันจะป่วยมันจะตายอยู่แล้วจิตใจสบายจิตใจสงบเรื่องการรู้ไม่ต้องการรู้ ก็เป็นว่าเธอก็มาถามว่าเมื่อคืนมีอะไรบังคับลงอาเขาเลยตอบว,ว่าเมื่อคืนนี้พระเจ้าตากสินมาหาเธอก็ถามว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าเรื่องอื่นคุยไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องความลับถ้าคืนคุยไปข่าวออกไปรู้อาก็กลายเป็นคนบ้าเป็นว่าพระเจ้าตากสินยืนยันว่าท่านเป็นพระเจ้าตากสิน เขาเล่าความเป็นมาตามที่ได้ฟังเมื่อกี้นิดหน่อยแล้วบอกว่าทรงอาเกิดในสมัยนั้นแต่คงจะเป็นลูกชาวนาจนๆอยู่ข้างนอกเพียงให้รู้ว่าเวลานั้นมีต่เลขเลขจับยี่กี่เขาไม่มีเลขท้ายสามตัวขอเลขท้ายสามตัวท่านถ้าบอกผมไม่มีแต่ว่ามีสตังมายี่สิบห้าสตังเอาเหรียญฉลึง้ามันเป็นเลขยี่สิบห้าสตัง โยนลงไปใต้เตียงพอเขาฟังท่านั้นปรากฏว่าข่าวตอนเช้าบรรดาท่านพุทธบริษัทข่าวมันไปเร็วจริงจตอนเช้าปรากฏทั้งโรงพยาบาลทั้งในเร็วโรงพยาบาลน,นอกโรงพยาบาลรู้ข่าวกันเต็มไปหมดไอ้ข่าวอะไรนี่ไม่สําคัญเท่าข่าวหวยข่าวซัดดำนี่ยังไม่แน่นอนนักฟังกันไปฟังกันมายังไม่แน่นอนแต่ข่าวหวยนี่แน่นอน เป็นนั้นว่าเธออาตมาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นหวยเธอตีกันทันทีว่ายี่สิบห้านี่ต้องเป็นคู่ล่างเลขไทยสองตัวข้างล่างเล่นกันทั้งหมดจะว่าหมดโรงพยาบาลหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <c oughs> เล่นกันหนักจริงๆปรากฏมีจ่าเอกคนหนึ่งถูกได้เงินหนึ่งถุงเข้าสารแล้วก็สอบเข้าสาลแล้วลองคิดดูเท่าไหร่ ได้แบ่งบรรร้อยหนึ่งข้าสอข้าสารในที่สุดเธอก็ลาออกไปนั้นไม่รู้ชื่อจ่าอะไรจาไม่ได้เป็นใจเอกเขาไลา่ฟังแต่ไม่เคยเห็นหน้ากรรงความว่าเรื่องพระเจ้าตากสินในเวลานั้นก็คุยกันจําภาพได้ชัดว่าภาพพระเจ้าตากสินกับภาพที่เขาปั้น,น,น,นหน้าไม่เหมือนกันแน่ จึงเอาหน้าภาพนั้นมาปั้นที่วัดท่าทรงในเวลาปัจจุบันแต่เรื่องนี้มันก็แปลกเวลาเขาปั้นเฉยๆทรรมาตธรรมดา,ท,ดา,ท,ดาท่านเจ้าของก็มาตินอนแต่งนี่ให้แต่งตัวน,นั้นแต่งตรงน,นี้เอาภาพตอนที่ตีฟันฝ่าข่าศึกจ้ายุธยาออกไปทางด้านชนบุรีเมื่อตอนที่เป็นปูนจริงๆสีปูนน่ะเหมือนเหมือนมาก ถ้าพ,พอปิดทองแล้วหน้ากลายไปอย่างหนึง่งอันนี้เป็นอัศจรรย์ปิดทองแล้วมองไม่เหมือนแต่ก็ไม่เป็นไรก็บางทีกายใครอาจจะสงสัยว่าทําไมปั้นพระรูปพร,ร,ระเจ้าต่าสินที่วัดท่าสงจึงไม่เหมือนที่ธนบุรีก็ต้องตอบว่าปั้นตามภาพแล้วก็เวลาปั้นก็ให้เจ้าของธรรมติเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้นี่เราตามตามความเป็นจริงนะ ตอนนี้หลังจากนั้นต้อมาอีกคืนหนึ่งเวลาประมาณสักสี่ทุ่มก็มีคนคนหนึ่งมันนั่งเก้าอี้ที่หน้าห้องมีลูกน้องสองสามคนคนนี้อ้วนๆเตียเต้ยๆผิวคล้ำแล้วก็เช้งโงหน้าเข้ามาโอท่านครับไม่เป็นไรรอกไอ้โรคกระเพาะเพียงเท่านี้ไม่ช้าก็หายแต่ระวังนะโรคต่อไปอย่ามาให,หม่ เลคต่อไปจะมีอาการร้ายแรงมากท่านจะต้องนอนโรงพยาบาลถึงสองปีถ้านอนไม่ถึงสองปีก็อยู่ไม่ได้ถ้าออกจากโรงพยาบาลไปแค่วันเดียวจะถ่ายติดสองครั้งต้องเข้าโรงพยาบาลใหม่ถามว่าทําไมถ้าบอกว่าเป็นกฎของกรรมถามท่านว่าเป็นใครท่านบอกว่าผมเคยเป็นแพทย์ใหญ่ที่นี่เขาเป็นเจ้ากรมแ,แพทย,ย์ใหญ่ ก็เป็นว่าตอนตื่นขึ้นเช้าก็ถามเลยอเอกจ่าเอ,าเอาากเอนะจะไปราน้นเวลานี้ไปเลยเลยเอกสุนทรชัําทุวันทั้งคนนี้คือใครเธอตอบว่าคนนี้คือหมอสงวนเคยเป็นแพทย์ใหญ่ที่นี่ที่เจ้ากรมันเองทันใดที่สุดคืนที่สามก็มีปรากฏว่าเวลาเดียวกันมีคนร,ร่างเหมือนฝรัง่งมายืนมองไปมองมาที่ข้างเตียง ต่อมาก็ถามผู้นายทหารผู้พพยาบาลถามว่าคนนี้คือใครเขาบอกหมอเล็กรูปร่างคล้ายๆฝรั่ง,งก็เป็นว่าในปีพศ2500ปีนั้นเป็นวันตัดเชือกคือป่วยคราวนั้นก็ไม่มากนะักแต่ว่าเป็นคนไม่มีสตังค์พระถ้าไปค้นสตังค์ในอุติได้มาอีก180บาท หลงดูตามหนังสือบ้างอะไรบ้างกระความมีสตางค์จริงๆสองร้อยบาทเครื่องอุปการใช้ก็ไม่มีแต่คนบานองโคก็ใจดีจริงๆไม่เคยมีใครไปเยี่ยมเลยแต่มีคนไปเยี่ยมทุกวันเดี๋ยวคนที่อื่นทุกวันมีแขกทุกวันเต็มห้องหมอก็อนุญาตเป็นพิเศษถ้าเยี่ยมมหาวิระแล้วก็ปล่อยเลยท่านี้เพราะอะไรเพราะว่า ในเมื่อเขาให้สตางเขาตูกห่วยเ็าให้สะตางแล้วก็ใช้นอนชะนี่ชื้อกินตามตามที่ต้องการของคนป่วยคือบางทีอาหารที่โรงพยาบาลจัดให้มันเป็นที่ไม่พอใจและไม่ถูกเรียกว่ากินไม่สะดวกแล้วกันก็ใช้เราซื้อมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือเรือเอกซ์นทอนส่นตัวเนี่ยมีความห่วงใยมากวกว่า,า,ากุหลาบพันจ่าต่อมาเป็นเจตีเอตีกุหลาบ ช่วยการรักษาเป็นอย่างดีต่อมาก็มีคนรู้ข่าวก็มาหาหวยก็ไม่มีหวยให้เขาพระเจ้าตากสิงก็มามาให้หลังจากนั้นนคืนหนึ่งนลวพ่าไปก็ปรากฏว่าจงให้หวยเขาที่คนท,ที่จะได้มีสตางกินมีสตางใช้ก็บอกว่าผมป่วยอย่างนี้ไม่ไว้ใจตัวเองครับ เพื่อนชาญสมาบาิมันฟั่นเฟือนได้หมือนทิ่พยานฟันฟ่นเฟือนได้อาจจะมีอุปาทานเกิดขึ้น่าอบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหวยออกฉันจะมาบอกให้หนึ่งตัวเอาแค่ตัวเดียวนะจะบอกเท่าไหร่ตัวแล้วก็จะบอกที่นอนให้มันจะอยู่ข้างหน้าและอยู่ตรงกลางอยู่ข้างหลังจะบอกให้แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเป็นทั้งเวลานั้นไม่ทราบหมอชื่ออะไร นึกไม่ออกเธอมาดูอยู่เป็นโบติทุกวันเขาบอกอาจารย์เขารับเวลานี้ผมอยากจะซื้อรถสักคันบอกเอางี้ก็แลวกันหมอเอาหวยไปหนึ่งตัวเธอก็ไปเล่นหนึ่งรอยบาทเธาก็ได้สามรอยบาทเธอก็เงินสามหนึ่งอยบาทเก็บเอาทุนเก็บวันที่สองก็เล่นสองรอยบาทก็ได้มาหกร้อยบาทวันต่อไปก็เอาหกรอยบาทแทง แทงเลื่อยขึ้นไปถึงพันบาทพอถึงบันบาทก็เล่งคราวละพันคราวละพันเวลานั้นปรากฏรถเบนซ์มาใหม่ๆราคาหกพันหกพบาทแต่ว่าปีนั้นขึข้นราคาเป็นเก้าพันบาทหมอคนนั้นเอาเงินซื้อรถเบนซ์ได้เมื่อซื้อรถเบนซ์แล้วเธอก็จะบอกต่อว่าอาจารย์ครับไม่มีค่าน้ำมันก็ให้เธอคราวละตัว เธอจะรวยเท่าไรก็ไม่ทราบกรงความว่าการป่วยเขานั้นมีแขกมากประจำทุกวันทางท่าราชบรลิตข้างบนพอมาถึงปั๊บทหารจะถามว่าไปหามหาวิระที่โรงพยาบาลใช่ไหมแขกบอกว่าใช่ยามก็ใจดีถ้าบอกบอกมหาวิระยามก็ปล่อยให้เข้ามาทันทีและยามก็สะกดรอยตาม ไม่ใช่ยามเตรยียว่าจะขโมยของยามอยากจะฟังว่าให้หวยเลขอะไรก็เป็นนั้นว่าอาหารกับการกินบริโภคกับบริบูรณ์ทุกอย่างอาหารมันเต็มโต๊ะเกินที่จะกินคนไข้สักสิบคนก็กินไม่หมดคนที่ไม่เป็นไข้สักสิบคนก็กินหมดในเมื่อฉันไม่หมดก็เป็นหน้าที่ของพยาบาลพยาบาลต้องทําความสะอาดห้องอาหารพทะไม่ห้องเปเศษ เขาก็ต้องเก็บไปชำระล้างแต่สิ่งที่น่าอัศจก็มีอย่างหนึ่งว่าไอ้อึงทอดเนี่ยอาตมากินไม่ได้ฉันไม่ได้สงสารเขาทอดมาทั้งตัวแต่เป็นที่น่าแปลกใจวันแรกเขาอื่งทอดมาถวายหนึ่งตัววันต่อมาปรากฏอื่งมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันมาลูภายหลังพระวตาหารนายทหารที่นั่นแกชอบกินอื่งกับเหล้า ก้ซิบบอกแขกที่มาบอกอาจารย์นี่ชอบกินอืองทอดอืองทอดจะไดม,มีมากสึวนันก็เป็นว่าสาหรับวันนี้บรรดาท่านผู้โดยสัตธ์ก็จบลงแค่อืองเพราะเวลาบอกสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วข้าลาก่อนข้อความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนาโมคลสมบูรณ์ผลผลย้งมีแต่บรรดา่านพุทธศาสน์ด้กันชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี